กินข้าวแล้วเราก็มากินหวานต่อหลังจากที่อิ่มมากมื้อเมื่อกี้อิ่มแปร่เพราะว่าทุกคนต้องรับผิดชอบเป็นเซตๆของแต่ละคนให้หมดนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเราจะไม่กินหวานต่อเลยเหรอก็เลยมา RINTARO และนี่คือคิวที่เรา ต้องต่ออีกร้านหนึ่ง นี่ RINTARO ดังมากเพราะว่าเขาแบบเป็นเจลาโต้ญี่ปุ่นที่
ดังเหรอ
ดังหนูถึงบอกว่าคน1.8 ล้านไง มันมีคนแชร์อยู่ในแบบโซเชียลมีเดียตอนนี้เพื่อน
แต่มันเปิดมานานมากแล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โหหอมมาก โอ้โห โหเลือกไม่ถูกว่ะ เอาอะไรดีอะ บา banana caramel almond ค่ะ ขอลอง banana caramel almond ค่ะ เป็นสายถั่วเวลากินไอติมชอบกินแบบถั่ว
ชุมพรโกโก้
อัลมอนด์ bear cheese อัลมอนด์วอลนัท ของพลอยเอง ขอบคุณค่ะ มาแล้ว แย่งกินนะ
งาดำอร่อยอ่ะ
แย่งหนูกิน อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะคนดูค่ะ อร่อยทั้งแอปเปิลกอดทั้งงาดำเลย
ดูปากแก
แม่บ่นแล้วว่ากินบูมมาม
อันนี้มันแอปพี่อ่อนอะไรนะ
แม่เนียน
ไม่เจชิมอันเนี้ยเจจำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้แต่อร่อยมาก
แต่
งาดำอร่อยมาก
งาดำคือดีมาก
เป็นเนื้องาเลยเนาะ อร่อยอ่ะ RINTARO อยากกินทุกวันเอามาเป็นไรอ่ะ
ของมาม้า ของมาม้าเป็นมันหวานญี่ปุ่นกับชาเขียว
มันหวานญี่ปุ่นชาเขียวของเพนอ่ะ
เป็น
นมสด
องุ่นกับ
กับ
มังคุด
mix nut อะไรสักอย่าง
ตอนเนี้ยมันละลายเร็วมากเว้ยมันละลายเร็วมาก
มันโดนลมไงของม้าชาเขียวมาม้าเลอะหนูแบบเลอะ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 
จะเพื่อนอะไรอ่ะ หอยเพื่อนอะไรนะมันหวาน
ของเจ๊องุ่นเคียวโฮกับมังคุด
อ้าวเหรอ อืมอันนี้อร่อยมามองอะไรอ่ะมามองมากองอะไรอะเออชีสอ่ะกับอะไรอ่ะ
มากองมากอง กับมังคุดค่ะ
อร่อยเป่งเลย <laughs> แล้วเธอเลยอ่ะเพน
แสดงว่าเพิ่งมาเปิดใช่ไหม
คนรั่ว
เปิดมาเป็นปีแล้ว2-3 ปี2 ปีแล้วมั้ง ทำไมหมาม้าเดินผ่านไม่เห็นคนเยอะขนาดนั้นเลยแสดงว่าเพิ่งดัง
วันนี้มันหยุดเปล่าอ๋อดังด้วยใช่เพิ่งดัง อร่อยมากแบบเอออยากมากินทุกวัน <laughs> คือมันเรียวมันจริงมันแน่นอะแล้วมันก็แบบ มันรู้สึกว่าได้เยอะอะ120 บาทเลย อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าใครเอารถมานะก็สามารถจอดที่ตึก Skywalk Condo ได้แล้วก็ปั๊มแบบนี้นะคะกับร้าน RINTARO เนี่ยก็จะได้จอดฟรี1 ชั่วโมง
ออกมาจาก
ห่วงรถจนไม่ได้ถ่ายปิดคลิปเลยนะคะ ใครที่อยากมาลองไอศครีมเจลาโต้สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ก็แวะมากันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพลอยฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเราจะมารีวิวซีรีส์ญี่ปุ่นให้ดูกันแล้ว ไปแล้วนะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลอยด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีก บ๊ายบาย